รุ่นภายในสีสวยเหมือนกันตรงด้านนี้ให้ดูด้านท้ายกันก่อนเนาะทางฝั่งด้านท้ายก็จะมีการเล่นลูกเล่นที่เป็นลวดลายเหมือนกัน มีไฟคาดด้านหลังที่เป็น LED มีกล้อง แล้วก็จะมีเขียนว่า 007นี่จะเป็นเจมส์บอนด์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ นี่แล้วก็ตัวกล้องค่ะ ระบบเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วย มีตัวคาดด้านหลังตรงนี้เป็น LED ด้วยนะ อันนี้น่าจะเป็นไฟถอยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะหรือจะเป็นไฟเลี้ยวก็ได้ แล้วก็ทางฝั่งด้านล่างตรงนี้กับการเล่นลูกเล่นของตัวกันชนด้านหลัง ที่มีระบบเซ็นเซอร์กับตัวสเกิร์ตด้านล่าง ตัวสเกิร์ตด้านล่างเป็นปีกเล็กๆดำๆแบบนี้นะ แต่ก็ถือว่าโอเคเลย แล้วเวลาเปิดห้องสัมภาระด้านท้ายแล้วก็เปิดกดปุ่ม เนี่ยค่ะ เปิดขึ้นมาแบบนี้ได้แต่ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายกว้างนะ กว้างกว้างกว้าง พับเบาะได้ เก็บของได้ อันนี้มีอะไรบ้างอะมีช่องเก็บของให้ อุปกรณ์เก็บของให้ ด้านหลังตรงนี้เหมือนกันอันนี้ก็สวย อันนี้ถือว่าสวยแล้วเป็นสัมภาระท้ายไฟฟ้าด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในฝั่งไหนก่อนดี หรือว่าจะไปด้านหน้ากันก่อน อ่ะ เราดูด้านหลังไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันบ้าง ถ้าฝั่งด้านหน้า ด้านนี้ อ่ะ ทางฝั่งด้านนี้ นี่ก็จะมีสัญลักษณ์เหมือนกันแต่มันข้างหน้าดูใหญ่เนาะเขาดูกว้างและดูใหญ่ด้วย แล้วก็ทางฝั่งของด้านนี้ นี่มีตัวกล้องด้านหน้า มีตัว LED ที่เป็นไฟ daytime ด้านหน้า มีตัวไฟหน้าที่เป็นไฟหน้า LED เป็นแนวนอนด้วย แล้วก็สัญลักษณ์ของตัว Zeekr 007 ก็คืออยู่ด้านหลังนั่นแหละก็จะมีตัวฟอนต์ให้ มีระบบเซ็นเซอร์ ทางฝั่งด้านหน้านี้ก็ดีไซน์สวยนะ เป็น บริเวณด้านล่างตรงกันชนด้านหน้าพร้อมสเกิร์ตเนี่ยทำเป็นสีดำเงาแล้วก็ทำให้ตัวรถดูสวยแล้วก็ดูน่าใช้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปทางฝั่งของคนขับอ้อลืมไปว่าเราต้องพาดูล้อด้วย ตัวล้อ ด้านข้างจะเป็นยางมิชลินค่ะ ตัวนี้จะเป็น E Primacy E Primacy นะ แล้วก็สเปคยางที่ให้มา 245/45 R19 เป็นล้อลอยขนาด 19 นิ้ว แล้วก็ก้านทำออกมาได้สวยเหมือนกัน ตัวนี้จะมีก้านตัดนี่จะมีก้านตัด ด้านหน้าเป็นดิสเบรกจานเบรกขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็จะมีตัวกล้องบริเวณด้านข้าง มีกล้องด้านนี้ ด้านนี้ 3 จุด แล้วก็ไฟเลี้ยวตรงกลาง กระจกอะในของ Zeekr อาจิว่ามันโอเคเหมือนกันนะ เพราะว่าตัวกระจกอะมันเป็นขอบตรงนี้เลยนี่ปกติเราจะต้องมีอะไรที่มาบดบังไว้นิดนึงเพื่อป้องกันหินหล่นใส่หรือว่ากระแทกใช่ไหม แต่อันเนี้ยคือกระจกแทบจะชิดออกมาข้างนอก เพื่อที่จะให้เราสัมผัสได้แบบนี้เลย มีระบบเตือนมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนให้ อันนี้ก็จะเป็นรูปทรงตามความชอบด้วยเนาะ เพราะว่าก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราด้วย ทางฝั่งของตัวจับเปิดตรงด้านนี้เหมือนกัน อันนี้เขาจะเป็นเปิดตัวรถแล้ว แล้วเวลาดันมือเข้าไป มันเป็นตัวเซ็นเซอร์อ่ะ มันเป็นแบบสัมผัสให้เราได้ใช้งาน แล้วก็กระจกด้านข้างตรงเนี้ยไม่มีขอบ นี่ตรงด้านนี้ไม่มีขอบ เวลาเราจะใช้งานเราจะปิดการใช้งาน แล้วก็กดลงมา นี่ค่ะ สุดแบบนี้ อารมณ์เปิดปิด เล่นแบบนี้ได้เลย ไม่เพราะว่ามันไม่มีขอบไง ถ้ามันมีขอบมันก็จะเป็นแบบเสาขึ้นมาแบบนี้เนาะ นี่ก็ใช้งานได้สบาย ภายในก็ โอ้ ก่อนที่จะเข้าไปดูด้านใน มีทางฝั่งด้านนี้ค่ะ เล่นไฟด้วย เพื่อให้เราได้แบบว่า เล่นไฟได้สวยด้วย ข้างบนเนี่ยจะเป็นสีแดง ตัวครอบจะเป็นออกดำๆหน่อย ขอบด้านข้างค่ะ แล้วก็จะมีช่องลำโพง มีการทางฝั่งด้านนี้ก็เป็นช่องลำโพงเหมือนกันนะ เป็นการตกแต่งลวดลาย ตัวข้างๆเนี่ย วัสดุเนี่ย ข้างบนเป็นหนัง ที่เท้าเป็นหนัง ตรงนี้เป็นวัสดุแบบลื่นๆ มือสัมผัสนุ่มมาก นี่ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เวลาเปิดการใช้งาน เวลาจะเปิดรถออกไป ก็เปิดด้านนี้กดปุ่มได้เลย ไปดูภายในห้องโดยสารด้านคนขับกันบ้าง อึ๊บ ปิดขึ้นมา โอ้ เป็นเบาะไฟฟ้าที่สามารถปรับได้เยอะ แล้วก็ปรับได้ smooth แน่นเหมือนกัน ปรับได้ทุกส่วนเลย แล้วก็ทางด้านของพวงมาลัยค่ะ ทางด้านนี้ นี่พวงมาลัยก็จะเป็นแบบว่าตัวก้านสีน้ำเงิน ด้านในสีขาวค่ะ นี่ก็จะมีสัญลักษณ์ของตัวZeekr แล้วก็จะมีให้เรา touch การใช้งานนะ ว่าเราอยากจะใช้ตัวกล้อง 360 องศา แล้วก็สามารถ touch ได้เลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกัน นี่เปิดขึ้นมาดูแบบนี้ค่ะ ก็เราก็จะเมื่อกี้นี้อาจิกด touch ตรงนี้นะ ถ้าเราไม่อยากกดเราก็กดออก เราอยากกด กดค้างไว้ค่ะ แล้วก็กดออก อยากจะล็อกรถแล้วก็กดนะ มันเป็นแบบว่า touch screen นะทุกคน สามารถกด touch ได้ แล้วก็การใช้งานของตัวฟังก์ชันด้านข้าง ด้านหลังพวงมาลัยค่ะตัวจอก็จะเป็นจอที่ มีติดบริเวณคอนโซลขึ้นมานิดนึงนะ แล้วก็ เป็นโค้งๆ เป็นฟอนต์ภาษาจีนด้วย แล้วก็ทางฝั่งด้านขวาจะเป็นตัวก้าน ตัวเกียร์ ตัวก้านเกียร์ ทางฝั่งด้านซ้ายก็จะเป็นไฟเลี้ยว แล้วก็ตัวก้านปัดน้ำฝนค่ะ มากันที่จอกลางกันบ้างดีกว่า ทางฝั่งของจอกลางด้านนี้ค่ะ นี่จอกลางด้านนี้นะ ก็จะมีตัวบริเวณหน้าจอมีตัวกล้อง กล้องเราสามารถใช้งานได้ฝั่งนี้ก็ได้นะ นี่กล้อง300โห ตัวกล้องสวย ขอเล่นนิดนึงนะ นี่มีด้านข้าง มีให้เราดูมิติด้านข้างค่ะ นี่ทางฝั่งด้านนี้ แล้วก็ให้เราดูด้านซ้าย ด้านขวา อยากดูตรงไหนอุ้ยแต่นี่แค่อยู่ในพื้นที่อาคารนะ จะบอกว่าชัดมาก นี่สามารถดูได้แบบชัดๆเลย แล้วก็นอกจากตัวบริเวณหน้าจอตรงนี้และที่ให้ดูตัวกล้องได้แล้วยังสามารถปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวาได้ มีตัวหน้าจอตัวรถให้ดู มีตัวรถ มีไฟ มีช่วงล่างใช่ไหมระบบการขับขี่ แล้วก็แท่นชาร์จ wireless charge ให้มาเป็นแบบไร้สายด้วย แล้วก็มีตัวเปิดนี่ ตัวนี้ก็จะให้วัสดุมาเป็นแบบอย่างดีเลย มีช่องวางขวดน้ำ2ช่อง ช่องเสียบสมาร์ทโฟนหรือกระเป๋าสตางค์ก็ได้ค่ะ สามารถใช้งานได้นี่ทางฝั่งด้านนี้ แล้วก็ที่เท้าแขนเก็บของเก็บเอกสารได้ลึกเหมือนกัน มีทางฝั่งด้านในตรงนี้นี่สามารถสอดมือเข้าไปด้านใน มีพอร์ต พอร์ต Type C 2เส้น2พอร์ตให้เราได้ใช้เหมือนกัน เบาะทางฝั่งของผู้โดยสารไปไม่ถึง เพราะมันก้าวไปไม่ได้ใช่ไหม เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยอุ้ยเป็นแบบให้เราทัดออกมาเป็นแบบให้เราทัดออกมานั่นเองค่ะให้ดูด้านบนด้วย ด้านบนก็จะเป็นตัว การ์ดรูปด้านบน2ตอนค่ะ ตอนหลังอ่ะ ตัวการ์ดรูปข้างหลังอ่ะเป็นหลังคาโค้งขึ้นมาเลยโอ้จะบอกว่าอย่างนี้เลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันอ่ะเวลาจะออกอย่างที่บอกว่าต้องกดนะอึ๊บนี่แล้วก็ปิดปุ๊บ เราจะดูทางฝั่งของด้านในห้องโดยสารนะแล้วก็เราก็เข้ามานี่เราอยากจะเข้ามาด้านในเราก็สามารถเข้ามาก้าวเข้ามาด้านในได้เลยนี่ค่ะอึ๊บนี่แล้วก็จะปิดก็ปิดได้เหมือนกันภายในเป็นสีน้ำเงินขาวค่ะทุกคน แล้วก็มีตัวเส้นตัด มีหลังคาด้านหลังตรงนี้อย่างที่บอกไป มีช่องปรับอากาศ มีพอร์ต Type C ให้2พอร์ตค่ะนั่งได้สบายแล้วก็กว้างด้วย เป็น segment ที่ถือว่านั่งได้แบบพรีเมียม ภายในดูหรูหรามาก แล้วก็ที่เท้าแขนก็ให้มาแบบใหญ่ VIP เลย นี่เราจะบอกว่าอย่างนั้นก็ได้เนาะ แล้วก็เหมือนกับว่า อ๋อ เปิดไม่ได้นะ มีช่องวางของที่เป็นสักหลาดสีดำอย่างดีเลย มีตัวช่องวางขวดน้ำให้ด้วย2ช่องค่ะ นั่งได้สบาย มันพอดีอ่ะ เวลาจะรับส่งลูกไปโรงเรียน หรือว่าใช้เป็นรถผู้บริหารอาจิว่าอย่างนี้เลย ใช้ได้สะดวกสบาย เดินขึ้นก้าวลงได้สบายด้วย เอ๊ะอึ๊บไม่ใช่แค่นั้นค่ะ ยังมีทางฝั่งของประตูด้านข้างที่มีตัวไฟเหมือนกัน มีมาให้ มีช่องลำโพงให้ มีตัวกระจกด้านหลังที่ไม่มีขอบเหมือนกัน เวลาเปิดปิดการใช้งานก็ดันขึ้นดันลงได้สะดวกเลย นี่จะบอกว่าเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% ในบูธ Zeekr ที่บอกว่า โดนใจใครหลาย ๆ คนเหมือนกันนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเดี๋ยวเรารอดูจับตาคาดการณ์ประเมินราคากันด้วยนะคะ ใครที่อยากจะมาที่บูธ Zeekr ก็สามารถมาได้เลยที่ Impact Arena เมืองทองธานี ตอนนี้งานจะมีเริ่มตั้งแต่บุคคลทั่วไปตั้งแต่วันที่ 27 จนถึงวันที่ 7 เมษายนนี้ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ AJI NEW CAR Family กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปบูธไหนกันต่อฝากติดตามกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ